ปังเนียนจัมโบ้ลูกชิ้นหมูปิ้งคุณกบอู๊ดหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวหมูลวกลูกตาลลอยแก้วรวมถึงขนมไทยด้วยอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ อ่ะมาโชว์ต่อไปค่ะพี่โดนัทของเราจะ กระโดดลอดห่วงอึ๊บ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 โอ้โหอย่างรวดเร็วนะจ๊ะอีกหนึ่งรอบ ไม่ต้องสะดุ้งลูกเออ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 โอ้โห คงแอบบ่นในใจพ่อวิ่งเร็วมากหนูเหนื่อย นี่เก่งมากๆเลยค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกหนึ่งรอบ อ้าว <laughs> พี่โดนัทของเราหลอกนะคะหลอกหนึ่งห่วงนะคะ
เอาไหมเอาไหม โดนัท
เยี่ยมมากเลย